โอป้ายังคงพาเที่ยวที่พัทลุงนะคะ เราขับรถส่องทะเลน้อย แล้วก็แวะมาดูผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกระจูด ตะกร้า กระบุง โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วจากนั้นเราจะพาไปชิม ขาหมูปากคลองที่ขึ้นชื่อลือเรื่องมานานนะคะว่าอร่อย อร่อยยังไง เดี๋ยวมาค่ะ ไปชิมกัน เรามาแวะของดีพัทลุงกันค่ะ กระจูด สานกัน <laughs> สวยงาม ผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านทำขึ้นมานะคะ เป็นงานที่ใครไป ผ่านมาก็ แวะมาอุดหนุน ราคาไม่แพงค่ะ ร้อยกว่าๆ สองร้อยกว่าๆนิดหน่อย อุดหนุนไปยังคะ
อุดหนุนเรียบร้อยแล้วค่ะ สองร้อย
อืมอ่า
มีซับในด้วยนะคะ
ค่ะ หลากแบบ หลากสไตล์ ให้ท้องถิ่น ได้มีรายได้นะคะ ชอบใจแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลย จะมี ตกแต่ง ด้วยลวดลาย ก็ได้ ที่นี่คือทะเลน้อยพัทลุงนะคะ เรามาที่ควนขนุนนะคะ พัทลุงนี่แหละ มาถึงก็ต้องมา ทาน ขาหมู ที่นี่เขามีชื่อเรื่องขาหมูนะ เนาะพี่เต่าเนาะ วันเนี้ย ขาหมูเลย อืม นี่ขาหมูปากคลองที่นี่เขาเรียกว่าขาหมูปากคลองเจ้าเก่า นี่ค่ะ โอ้หน้าตาดีมากเลย
เดี๋ยวต้มเดี๋ยวต้ม เดี๋ยวต้มยกเก้าอี้ให้เด็กหน่อย
อืม โอ้ อันนี้เป็นน้ำจิ้มเลยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มจ้ะน้ำจิ้มมะนาวมันพริกสด
อืม โอ้มะนาวพริกสด
เอาตัวเล็กนั่งนี่
ที่นี่ทำไมถึงชื่อขาหมูปากคลองคะ
จ้ะ
ชื่อขาหมูปากคลองนี่มายังไงคะ
ไม่
มายังไง เป็นยังไงมายังไงถึงชื่อขาหมูปากคลอง
ที่นี่ปากคลองไง
อ๋อ
ที่นี่ปากคลอง
<laughs> ที่นี่ปากคลอง แล้วเห็นหลายร้านเลยนะ
จริงๆก็สองร้าน
อ๋อเหรอคะ ก็คือร้านนี้
ร้านนี้ข้าวขาหมูร้านนี้ร้านเดียว
เป็นเจ้าแรก ร้านเดียวเลย
ร้านอื่นก็ขายแต่กลับบ้านเขาไม่ได้ขายขายใส่ถุง
อ๋อ อืม โอ้ ต้องมาร้านนี้ร้านเดียวเลยนี่ แจ่มๆเลย เดี๋ยวไปที่โต๊ะเลย
แกงด้วยนะ
นี่ค่ะ
แกงส้มแกงกะทิ
โอ้ทำไมขาใหญ่จัง
แกงไก่
นี่
ไก่ผัดเผ็ด
เขามีแกงด้วยนะอยากกินแกงส้มชิมเขาหน่อยนะ
ได้ครับได้ได้
นี่ค่ะ
ไม่ได้มีไก่
ทำไมมาใหญ่ขนาดนี้เขาหมดระวัง
เอาเลยมาเลย เป็นไงคะ
เนื้อนุ่มนะ
อืม
ไม่หวาน
เนาะ
ไอติมกินมันได้ได้ได้เป็นรสชาติของขาหมูล้วนๆ
อืม อืมมันนัวๆเนาะ
หมดสิ มันนัวมัน
ดูนะครับเราไหม
มันนัว
นวลนวล
ครับเรา
ๆแล้วเขาไอเนี่ยเขาเนี่ยเป็นพริกเนี่ยไม่ใช่น้ำส้มนะคะ
มะนาว เป็นน้ำมะนาวเหรอ
พริกน้ำมะนาว
พริกน้ำมะนาว
อืม
อ๋อไม่ใช่น้ำส้มแค่พริกกับไม่มีน้ำปลาแค่น้ำมะนาวกับพริก
ไม่มีน้ำปลาด้วย ค่ะ ใช่ ใช่ มะนาวกับพริก
แล้วแม่ไม่เป็นไรขอชิมก่อนนะ
ค่ะ
ขอน้ำขอน้ำมาราดหน่อย มะนาวล้วน
อืม
หอม
อ่ะพี่ตู้ชิมแกงส้มมั่ง
กินแกงส้มเหรอ
แกงส้มนี่แบบโอ้โห
รสชาติ
คือมาใต้นี่ต้องแกงส้มเลยนะ
ใช่ต้องทานแกงส้ม
ไม่พลาดที่ทุกจังหวัด
ต้องทานจังหวัดเลยเนี่ยเพราะว่า รสชาติของแกงส้มนะเขานี่ไงค่ะ
เอาลูก
มัน อร่อยแล้วก็ใส่ไอ้เนี่ย หน่อไม้
อ่า
ไม่อร่อยเหมือนกันขอชิมนะคะ
มันแซ่บเนาะ ค่ะ เครื่องถึง เครื่องถึง
อืมถึง
ถึงเครื่อง
อืม
ค่ะ ถึงเครื่องเครื่องแน่นค่ะ
โอเค
ลุงเตย
ครับ
ขาหมูปากคลองนี่ที่นี่มันเป็นมายังไงอะ
โอ้ก็มีมานานมากนะครับ
ค่ะ
พัทลุงนี่ขึ้นชื่ออยู่อย่างหนึ่งก็คือ
อืม
อำเภอควนขนุนก็คือขาหมูปากคลอง
ค่ะ อ่า
อืม
นะครับจะสั่งอะไรสมัยก่อนจะมีงานมีอะไรต้อง สั่งขาหมูจากปากคลอง
ค่ะ
บ้านปากคลองของอำเภอควนขนุนไป
อ๋อ
เพราะรสชาติเขาดีนะครับ
ค่ะ
เขาทำมีชื่อเสียงมานานแล้วเป็นหนึ่งในอาหารของจังหวัดพัทลุงเลย
อืม โอ้โฮต้องมาชิมเลย
นี่นะครับ ต้องมาชิม
ค่ะ ในตัวเมืองพัทลุงมีไหม?
เอ่อก็คงจะมีเดี๋ยวนี้แต่ว่าดั้งเดิมจริงๆต้องอยู่ที่นี่คือปากคลอง
อยู่ที่นี่ ที่ปากคลอง มีข้อสังเกตนิดหนึ่ง คือที่นี่เนี่ยก็จะมีชาวไทยมุสลิม เยอะ
นะครับ
ใช่ไหมคะ แต่ว่าเรามีขาหมูอะ
อืม
ก็มีขาหมู
ค่ะ
อืม
ที่นี่ถิ่นคนจีนดั้งเดิม
อ๋
คนจีนดั้งเดิมค่ะ
เหมือนกันครับ
อ
แล้วปากคลองอีกอย่างหนึ่งก็คือวัดเขาอ้อ
ค่ะ
นะครับ คือฉายาสัพพยา นะครับสัพพเวท
อา
ตักกศิลาวัดเขาอ้อ
ค่ะ
ซึ่งเป็นดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์
อืม ถ้ามาก็ต้องแวะมา
ต้องแวะมาครับ
มาที่วัดเขาอ้อ แล้วก็นี่แหละอยู่มุมเลยนะคะทางเข้าวัดเขาอ้อ
วัดเขาอ้อ อยู่มุม
ตรงนี้เราจะเห็นการอยู่ร่วมกันอย่าง กลมกลืนผสาน จากความเชื่อของแต่ละ ชนชาติแต่ทุกคนก็เป็นคนไทย
ค่ะ
อยู่กันด้วยความร่มเย็น
ที่พัทลุงนี่เขาจะมีอะไรอีกแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่เอ่อเวลามีอะไรขึ้นมาเนี่ยค่ะ พระก็จะไปช่วย ช่วยชาวมุสลิม ซ่อมแซมมัสยิด
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ส่วนมาก อ่าชาวมุสลิมก็เอาอาหารนะคะ
ค่ะ
ไปให้เขาก็ถือว่าเอาไปให้พระเฉยๆเขาไม่ได้ไปทำบุญอะไรอย่างนั้นนะคะ
อืม อืม ก็แบ่งปันกัน
แบ่งปันกันค่ะ
การแบ่งปันคือ
เที่ยวปิโตค่ะ
ค่ะ ฐานรากที่หนักแน่นของสังคมนะคะ
มีอะไรก็ตรงนั้นตกตีนก็ตรงนั้น
สาวคนนี้ล่ะคะ ฮัลโหล โอ้ <laughs>
หมู่บ้านอะไรคะ
อร่อยอ่ะ
ตัวอย่าง
ชิมกันต่อไป
อะไรดีกว่าวันธรรมดา
อืม เนี่ยยังไม่ยังไม่เที่ยงเลย แค่สิบเอ็ดโมงครึ่งจะหมดอยู่แล้ว เนี่ย แกงเนี่ยหมดแล้วค่ะ นี่ปลาต้มสามรส แล้วก็มีไข่พะโล้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้อะไรคะเนี่ย
เออผัดพริกผัดผัดเผ็ดไก่
ผัดเผ็ดไก่หมดแล้ว
ไอ้นั่นมันแก้วขาลูกเหลียงเป็นแกงกะทิ
โอ้
จะเปลี่ยนผักเปลี่ยนบ่อย
อ๋อเหรอคะ แล้วก็แกงส้ม
หมูไก่อยู่เป็นประจำแต่ว่าผักก็เปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนผัก
แกงส้มเนี่ย มันเปรี้ยวจากมะนาว จะหมดอยู่แล้วเนี่ย
ใจมะขามสด
เกลี้ยงเลย ใช้มะขามสด มะขามสดด้วย
โอ้มะขามสดสดมะนาวด้วย
ค่ะ ที่นี่ขายมากี่รุ่นแล้วคะเนี่ยข้าวขาหมูเนี่ย
โอ้ยที่จำได้ก็เจ็ดแปดเกือบเกือบแปดสิบปีแล้วแหละ
โอ้โห
มือหนึ่งก็ไปหมดแล้ว
<laughs> นี่เบอร์อะไร
ยังแต่ยังแต่ลูกสะใภ้เลย
อ๋อ นี่เป็นลูกสะใภ้เหรอคะ
แล้วลูกจ้าง
อ๋อ <laughs> แต่แหมมีราศีเหมือนลูกสะใภ้เลยนะ <laughs> เนี่ยค่ะ นี่ท้าพิสูจน์เลยนี่เข้ามาท้าท้าให้ไปพิสูจน์กันแล้วเนี่ย การันตีว่าอร่อย
เดี๋ยวตรงนู้นมีพวกดารามากินด้วย
อืมดารงดารา
เป็นเอ่อ คนที่ นั่นด้วย
อ่า
นะ
ถ้ามาปากคลองแล้วไม่มา ขาหมูโกแบนเนี่ย กว่าเจ็ดสิบปีนี่ไง นี่ที่เปิดร้านมา ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ นี่คือ อาหารอีก เมนูหนึ่งที่ เราได้มาถึงที่แล้ว เราก็ มาประทับใจกันที่นี่
ทำเยอะไหมคะลูก
หมดเลยเกลี้ยง confirm ไหมคะ confirm ไหมคะ อ่า แล้วประตูล่ะคะ
ตัวโอเค
โอเคเลยมาแล้วเถ้าแก่เนี้ย รุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
รุ่นลูก
รุ่นลูกละ
อ๋อ
ขายมาเจ็ดสิบกว่าปี
โกแบน
จ้า
เจ็ดร้อย
เหรอคะ
ที่
นี่ก็เจ็ดสิบกว่าเลยเสียขายก่อนเสียไป
โอ้ โอ้โห ยังกริ้งอยู่
กว่า
ยังกริ้งอยู่เลยนะคะ
จ้า เสียมาจากไอ้หลัง
ค่ะ
อ๋ออยากให้ลำ
มาแต่งงานที่นี่แล้วก็เปิดร้านอาหาร
อ๋อ อ๋อ นี่ก็เป็นขาหมูไหหลำใช่ไหมคะ
จ้า จ้าจ้า
ขาหมูไหหลำ
สูตรได้หลำ
ที่เราได้ชิมเนี่ยไม่หวานเลย
กินได้ไหมทานได้ไหม
อร่อยมาก
จ้าจ้า
อร่อยมาก ไม่หวานเลย ไม่ใส่น้ำตาลเลยใช่ไหมคะ
จ้าไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่
เป็นสูตรเลย
จ้าจ้า
แล้วก็ต้องจิ้มกับพริก
ถ้าน้ำตาลทุกอย่างกับข้าวถ้าใส่น้ำตาลแล้วรสมันจะเปลี่ยน
เห็นไหมเออ
จ้า
ไม่ต้องใส่เลย
จ้าจ้า
ไม่มีอะไรที่ใส่น้ำตาล แม้แต่แกงส้มเราก็ไม่ได้มีน้ำตาลเลย
จ้าไม่
อ๋อ
ไม่หวาน
อื ม ขอบคุณนะคะ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ห้าโมงถึงห้าโมงเย็น
ห้าโมงถึงห้าโมงเย็นแต่หมดแล้วนี่
จ้านี่ยังมียังมีหม้อ
อ้าวแล้วนี่
<laughs> อ๋อ ห้าโมงเช้าถึงห้าโมงอ๋
ยังมีหม้อใหญ่ยังมีหม้อใหญ่
ว่าทำวันละกี่ขาคะเนี่ย
อ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ทำหลาย
อ๋อ
ถ้าคนมาเที่ยวเยอะแต่ถ้าธรรมดาก็สองหม้อ
ค่ะ
หมดก็หมดเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ ห้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเปิดทุกวัน
ทุกวันถ้าไม่จำเป็นเปิดทุกวันส่วนมากพอลูกค้ามาแล้วมันจะไม่เจอ
อ่า เปิดทุกวัน ค่ะ แล้วที่นี่เท่านั้นของโกแบนเจ้าเก่า
ได้
ที่นี่เท่านั้น
ได้
นะคะ โทรมาถามก่อนก็ได้
ได้ได้ได้
เบอร์นี้เลยเดี๋ยวให้ดูเลยค่ะ
จ้า ดูเลยดู
นี่เบอร์นี้เลยนะคะ โทรมาได้เลย
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
ถ้าไม่มาทานร้านนี้ก็ถือว่าไม่ได้มาถึงที่
เออได้
ใช่ไหมคะ
แต่ส่วนมากที่เปิดหน้าโมงเช้าเราขายกับข้าวคนซื้อกับข้าวไปกินที่บ้าน
อ่ามีกับข้าวอื่นๆด้วยค่ะ
แกงเยอะแกงส้มสองหม้อ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่พัทลุงมีที่ให้ชมสวยๆ มีที่ให้กินอร่อยๆ อีกเยอะเลยทีเดียวนะคะ คลิปหน้าตามกันมาค่ะ เราจะพาไปชมแล้วก็พาไปชิมขนมอร่อยที่ควนขนุน พลาดไม่ได้นะคะ ติดตามโอ้ป้ากันต่อไปค่ะ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสมัครด้วยที่นี่โอ้ป้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Traffic Pro วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ